ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe ช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพามาเล่นเกม TOWNSTAR มีหลายคนเลยนะคะ request มาว่าอยากให้สอนวิธีการวาง เอ็น เอฟ ที ยังไงให้ได้เหรียญ Towncoin เนาะมาที่หน้าเว็บไซต์ GALA แล้วก็เลือก Play ที่ TOWNSTAR ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นถ้าหากว่าใครไม่เลือกเซิร์ฟเวอร์นะคะ มาที่ตรงนี้อ่ะเห็นไหมมีเซิร์ฟเวอร์เยอะเลย ของตอนที่เล่นอยู่นะคะ จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ Play to Earn นะคะ ก็สามารถที่จะรับเหรียญได้นะคะ เหรียญ Towncoin นะคะ แล้วเขาจะมีเซิร์ฟเวอร์ Weekly Competition ด้วยนะคะ ก็คือแข่งกันในเมืองนั้นนะคะ ผู้ที่ได้อันดับติด top นะคะ ก็จะได้รับรางวัลนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครมีตัว เอ็น เอฟ ที อยู่แล้วนะคะ แล้วต้องการที่จะมาวางในเกม เพื่อจะรับเหรียญ Towncoin จาก เอ็น เอฟ ที นะคะ ก็มาที่ Play to Earn ก็ได้นะคะ เลือกได้แล้วก็มา Play now เข้ามาปุ๊บนะคะ เขาก็จะมีแนะนำเนาะว่าให้เราอ่ะวาง เอ็น เอฟ ที ในเมือง แล้วก็ให้ทำภารกิจต่อวันนะคะ ให้สำเร็จเพื่อที่จะได้รับ Towncoin นะคะ
มาดูตรงขวามือตรงนี้เห็นไหม เขาจะมี quest ให้เราทำนะคะ ด้วยการให้เราเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ได้รับดาวนะคะ ครบ หนึ่งพัน ดาวนะคะ เราก็จะได้รับ หนึ่ง เหรียญ Towncoin ทีเนี้ยจำนวนตรงเหรียญ Towncoin เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับ เอ็น เอฟ ที ของเรานะคะ ที่วางในเกม ซึ่งถ้าหากว่าใครสมัครตัว Gala Gold Membership นะคะ จะได้รถคันนี้ นี่คันนี้เห็นไหม Express Depot นะคะ มาฟรี
ทีนี้เขาจะมี Reward Expire ด้วยนะคะ คือทุกๆ เจ็ดโมงเช้าเนี่ย เขาจะรีเซ็ตตรงนี้ ถ้าหากว่าใครมาเล่นช้าหลังจาก เจ็ดโมงเช้าก็จะเสียโอกาสในการได้ตัวเหรียญ Towncoin จาก เอ็น เอฟ ที ไปนะคะ อย่าลืมแบ่งเวลามากดเล่นกันด้วยนะ ก็นี่ก็เป็นเมืองเล็กๆของตาลนะคะ
ถ้าหากว่าใครมีตัว เอ็น เอฟ ที เป็นชิ้นอื่นๆนะคะ ก็สามารถเอามาวางได้ แต่ข้อแม้ก็คือเรามี เอ็น เอฟ ที แล้วเราได้ดาวแล้วนะคะ ครบ หนึ่งพัน เรายังต้องมีตัวเหรียญ GALA นะคะ อยู่ใน Account ด้วยอย่างน้อย หนึ่ง เหรียญ หรือว่ามีเหรียญ Towncoin นะคะ เก็บเอาไว้ในตัว Account ของ GALA ด้วย เพื่อที่มันจะมี GALA Level Power นะคะ ที่เป็นตัวกำหนดว่าเราจะสามารถ earn หรือว่าได้รับตัวเหรียญ Towncoin เนี่ยได้กี่เหรียญนะคะ การที่เรามีตัว หนึ่ง เหรียญ GALA นะคะ ก็จะทำให้เราวาง เอ็น เอฟ ที ได้ หนึ่ง ตัว ตอนนี้ก็คือส่งน้ำตาลไปขายอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บ ไปแล้วรถของเรา สำหรับ patch นี้นะคะ ขอเรียกเป็น patch ละกันเนาะเพราะปกติเวลาเล่นเกมก็จะเรียกเป็นแบบเป็น patch อะไรแบบเนี้ย ถ้าหากว่าใครเคยเล่นตัว Axie Infinity นะคะ หรือว่าเกมอื่นๆที่เขาต้องมีการปรับ patch ตลอดเวลาเนี่ย เราก็จะรู้ว่าในแต่ละ patch ในแต่ละรอบ มันจะมีเหมือนตัวที่มันเก่งอะไม่เหมือนกัน แต่สำหรับในตัวเกม TOWNSTAR เนี่ย ตัวที่มันเก่งในที่นี้ก็คือหมายถึงว่าไอเทมอะไรที่เราขายแล้วอ่ะ จะทำให้เราอ่ะได้เงินเยอะนะคะ อ่ะเมื่อกี้รถของเรากลับมาแล้วเนาะ มาพร้อมกับเงินที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียว นี่เห็นไหม ก็คือแต้มของตาลเนี่ยได้ครบ หนึ่งพัน แต้มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะตันก็จะสามารถที่จะ collect reward นะคะ กดรับรางวัลของตันได้ก็คือรางวัลวันนี้เป็นหนึ่ง Town Coin นะคะ ถ้าเป็นคนเริ่มต้นเลยอ่ะ ขายน้ำตาลก็ได้ค่ะ อันเนี้ยน้ำตาลอ่ะได้มาจากตัวนี้ Sugar Cane Field นะคะ มันเอามายังไงก่อนอื่นเลย เราหาพื้นที่ว่างก่อน อันเนี้ยมันคือพื้นที่ที่ตันอะใช้เงินเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนเห็นไหมมันมีตอไม้ปะที่มันโกรนอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีมุมที่มันเป็นต้นที่เราสามารถเก็บเกี่ยวได้ ก็คือถ้ามันขึ้น ready นะคะ ก็แปลว่าเราสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว โดยที่ต้นไม้ตรงเนี้ยอย่างต้นเนี้ยเก็บเกี่ยวได้ใช่ไหม แต่ต้นข้างๆที่เป็นตอเห็นไหมว่ามันเป็นสีแดง มันเป็นสีแดงเพราะอะไร เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับบ้านคนงานนะคะ หรือว่าถ้าเป็นอุปกรณ์หรือ building ตึกอื่นๆนะคะ ก็จะสามารถทำให้ต้นไม้เนี่ยมันเติบโตช้า เพราะฉะนั้นถ้าขยับถัดมาเนี่ยข้างในอ่ะเห็นป้ามันเป็นสีเขียว เพราะว่าต้นไม้มุมข้างในเนี่ยเขาไม่โดนตัวมลภาวะอะไรนั่นเอง ทีนี้ในเกมหลักๆ ช่วงแรกๆนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือเราต้องมีต้นไม้เพื่อเห็นไหมตรงข้างใต้ tree อ่ะเขาจะมีเขียนว่า wood นะคะ ก็คือตัดต้นไม้เพื่อที่เราจะได้ไม้มานั่นเองก็คือเป็น wood นะคะ ไม้ต้องมีโรงเก็บ โรงเก็บของเขาคืออันนี้ค่ะ wood shed นะคะ เราสามารถให้คนงานเนี่ยไปตัดต้นไม้มา แล้วเอาไม้มาเก็บใน wood shed ได้ สิบ ชิ้นนะคะ เห็นไหมมันมีสองทับสิบ ถ้าหากว่าเต็มโรงเก็บของอะไรก็ตาม ถ้าหากว่ามันเต็มจะมีเครื่องหมายตกใจข้างบนเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยพอกดไปปุ๊บ ยี่สิบทับยี่สิบ ก็คือมันเต็มแล้วนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าในส่วนของไอตัวที่มันเป็นแบบตัว Z แบบนี้นะคะ ก็คือมันหลับอยู่ ความหมายก็คือแต่ไม่ได้เปิดให้มันทำงานนะคะ เขาก็เลยหลับ หรืออย่างเช่นอันนี้บ้านหลังสีขาวอันนี้นะคะ คือ builder house ก็คือคนงานก่อสร้าง ซึ่งเขาหลับอยู่ เพราะว่าแต่ไม่ได้มีอะไรให้เขาก่อสร้างนั่นเองนะคะ เริ่มต้นมาอ่ะ อย่างแรกที่ตันบอกไปก็คือต้องมีไม้เนาะ เพราะไม้คือของที่เอาไว้เวลาสร้างสิ่งอื่นๆนะคะอายกตัวอย่างให้ดู เวลาเราจะสร้างอะไรนะคะ คลิกพื้นที่ว่างแล้วก็กดที่รูปตรงนี้ขวาล่าง ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลาจะกดสร้างอะไรคิดให้ดีก่อน เพราะว่าถ้าคุณสร้างไปปุ๊บเงินคุณหายทันทีนะคะ แล้วคุณแก้ไขไม่ได้นะ อย่างเช่นจะสร้าง farmer farmhouse นะคะ farmhouse ก็คือคนงานที่คนงานสวนนั่นแหละ เขาจะต้องใช้เงิน หนึ่ง พันสองร้อยห้าสิบ ทีนี้เห็นคนงานตรงนี้ไหมคะ เขาบอกว่า สิบ ดอลลาร์ต่อนาที ความหมายคือเวลาเราจ้างคนงานเราต้องจ่ายค่าทำงานให้เขาอะเนาะ ซึ่งเขาคิดเป็นนาที เวลาที่เราเปิดเกมเล่นเนี่ย เปิดหน้าจอก็คือเวลาที่คนงานต้องทำงานนะคะ ก็คำนวณด้วยถ้าหากว่าจะใช้จ่ายอะไรสร้างอะไรนะคะ นอกจากนั้นยังต้องใช้ไม้หนึ่งชิ้นนะคะ เมื่อกี้บอกไปว่าไม้เนี่ย คนงานสามารถตัดแล้วเอามาเก็บใน woodshed ได้ใช่ไหมคะ ทีนี้ขั้นกว่าของ woodshed นะคะ ถ้าหากว่าใครมีตังแล้ว มันคือตัวนี้โรงอันนี้ นี่ Lumber Yard นะคะ เขาจะสามารถเก็บได้ถึง ยี่สิบ ชิ้นเลย เดี๋ยวมาดูว่าความขั้นกว่าของ Lumber Yard นี่ เห็นไหมพอยิ่งเก็บได้มากขึ้น ราคาที่เราต้องจ่ายในการสร้างมันขึ้นจาก ห้าพัน เป็น ห้าหมื่น เลย แล้วก็ใช้ไม้มากขึ้นเป็น ห้า woodshed จะไม่ใช้ไม้นะคะ แล้วก็เริ่มเกมเนี่ยเขาจะมีมาให้เลย นอกเหนือจากไม้แล้วนะคะ เราก็ต้องหาอะไรอย่างอื่นมาผลิตขายเนาะ ซึ่งใน meta เนี้ยตันเลือกขายเป็น sugar เพราะว่าในไฟล์ Google Sheet อันนี้นะคะ มันเป็น Excel Sheet นะคะของทาง TOWNSTAR ทางทีมงาน GALA เนี่ยเขาได้อัปเดตมาให้ดูนะคะ ว่าในรอบนี้ item อะไรจะขายได้เท่าไหร่ แล้วก็จะมี Star Point นะคะ โดยปกติแล้วอ่ะเวลาเราส่งของไปขายอ่ะเริ่มต้นอ่ะเราจะสามารถส่งของไปได้ทีละ สิบ ชิ้นนะคะ หลักๆก็คือให้เราดูเนี่ยตารางแถว D กับแถว E นะคะ ก็มาดูที่ sugar ก็จะอยู่ที่ลำดับที่ ยี่สิบสี่ นี่ ก็จะเห็นว่าเนี่ยถ้าตันขาย สิบ sugar นะคะ ก็จะได้เงินมา สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ได้คะแนนตัว Star Point หนึ่งร้อยหกสิบ แล้ว หนึ่ง วันที่เราจะต้องทำ quest เพื่อให้ได้เหรียญ Town Coin เนี่ย เราต้องทำให้ได้ หนึ่งพัน แต้ม ทีนี้เราก็ต้องส่งไปขายนะคะ วันละ เจ็ด รอบ ที่ตันเลือก sugar เพราะมันทำง่ายนะคะ แล้วก็มันได้เงินเยอะนะ ก็เลยเลือกเป็น sugar ก่อน แล้วถ้าหากว่าในอนาคตใครมีเวลาเล่นอยากจะขยับขยาย มีเงินเยอะแล้วก็ค่อยขยับไปทำอย่างอื่น ไปไปผลิตอย่างอื่นเพิ่มก็ได้นะคะสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาอย่างตานะคะ ก็เลือกเป็น sugar นะคะ แล้ว sugar ต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นลองดูพื้นที่ก่อนนะคะ เริ่มต้นเมืองมาให้ก็มีบ้านคนงานหนึ่งหลังเนาะ แล้วก็มีบ่อน้ำเนาะ ถ้าหากว่าใครเจอบ่อน้ำแบบนี้ ก็สามารถที่จะทำลายบ่อน้ำได้นะคะ พอเราทำลายไปเนี่ยเราจะได้เงินกลับมา ห้าพัน เวลาเราจะทำ sugar นะคะทำยังไงก็คือต้องมี sugar cane field นะคะ ทีนี้พอปลูกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีให้เรารดน้ำต้นไม้ด้วยเดี๋ยวหาก่อน อ่า อย่างอันเนี้ยเขาต้องใช้น้ำเนี่ยแปดถังนะคะ ในการที่จะให้เขาเนี่ยเจริญเติบโตได้ ตอนนี้ก็คือต้องต้องรอ farmer นะคะ หรือคนงานเนี่ยคนเนี้ย คนเขียวๆเนี่ยเขียวๆน้ำเงินเนี่ยมารดน้ำ น้ำได้จากไหน ได้จากบ่อน้ำนะคะ ก็คือ well นะคะ เห็นไหมเขาจะมี water นะคะ ตัว water อ่าจาก well เนี่ยบ่อน้ำเนี่ยพอคนงานหยิบตักแล้วเนี่ยเห็นไหมมันก็จะโล่งๆไปนะคะ ทีนี้เขาจะมีเวลา cooldown ในการที่จะเติมน้ำบ่ออ่ะลองดู ตะกี้มันหมดเวลาแล้ว อ่ะ หนึ่งวิ ปุ๊บ แล้วน้ำก็จะขึ้นมาเห็นไหม ทีนี้เราต้องคำนวณด้วยว่าน้ำเนี่ยมันจะพอที่จะให้คนงานเราเอาไปรดต้นไม้ไหม เห็นไหมอย่างอันเนี้ยเมื่อกี้คนงานมันเพิ่งจะเก็บเกี่ยวตัว sugar cane ออกไปใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ต้องรดน้ำเลยเพราะอะไร เพราะว่ารอบๆเนี้ยมันมีบ่อน้ำค่ะ การที่เราสร้างบ่อน้ำไว้รอบๆกับแปลงพืชผักของเราเนี่ย จะทำให้เขาเนี่ยพอโดนเก็บเกี่ยวไปปุ๊บนี่เห็นไหมอ่ะดู มันไม่ <laughs> มันไม่มาเก็บอันนี้อ่ะ อันไหนล่ะ คุณพี่จะเก็บ อันไหนคะ อันนี้ อ่า เก็บปุ๊บ อันนี้ cooldown ทันที สิบแปด วิ อ่า พอ cooldown เสร็จปุ๊บ เราก็แค่รอให้มันฟึบขึ้นมาไหนนะคะ ฟึบเป็นต้นขึ้นมาใหม่ แล้วก็คนงานก็วนกลับมาเก็บเหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นแปลงที่มันต้องรดน้ำเนี่ย มันก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ ทีนี้คนงาน เก็บ sugar cane แล้วเอาไปไหน นี่เขามาใส่ในนี้ค่ะ silo นะคะ เป็นที่เอาไว้เก็บพวกผลผลิตนะคะ พอเก็บผลผลิตไว้ในนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมไอคนไอคนเสื้อขาวเนี่ยมันก็วิ่งมาเอา ปึ๊บปึ๊บ มาอยู่ใน windmill ค่ะ Windmill คืออะไร คือแหล่งที่เราเอาไว้ craft ของนะคะ นี่ พอกดเข้ามาที่ craft เมื่อกี้ใช่ไหม เราสามารถเลือกที่จะ craft ของเป็น แป้งนะคะ น้ำตาลหรือว่าเกลือได้ ทีนี้ในใน meta นี้นะคะตันเลือกเป็นน้ำตาลเนาะ ถ้าหากว่าใครสะดวกเป็นอย่างอื่นก็ก็ได้ ลองดูในตารางเมื่อกี้ใน Google Sheet ดูเอานะคะว่าเอ่อทำเลที่เลือกมาเนี่ยมันเหมาะกับอะไร อยากขายอะไร ได้เงินโอเคไหม ได้ดาวโอเคไหมนะคะ ก็อันนี้เป็นผลิตน้ำตาล sugar นะคะ ก็ต้องใช้ sugar cane เนี่ยหกอัน แล้วก็ไม้อีกสามอันนะคะ ความพิเศษตรงที่ Lumberjack นะคะ หรือว่าคนตัดไม้ คนตัดไม้เขาอยู่บ้านอันนี้ค่ะ ประตูสีแดง เงินรายนาทีของเขานี่อยู่ถึงห้าสิบดอลเลยนะ คนนี้เขาจะไปตัดไม้มาให้เรา เดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ่า คนตัดไม้อยู่นี่ อันนี้คือแปลงต้นไม้แบบที่สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ คือถ้าหากว่าต้นไม้เนี่ยรอบๆต้นเป็นโกลนหมดแล้วเนี่ย คนตัดไม้ก็จะมาตัดตรงตรงแปลงตรงนี้แทนนะคะ พอเขาตัดเสร็จเนี่ย เขาจะช่วยเราในการที่เอาไม้อะมาใส่ใน windmill ให้ด้วย นี่เห็นไหม เดี๋ยวลองดูเขา เดินมา อ่า เห็นไหม เขาเดินเอาไม้มาใส่ให้เราด้วย ช่วยคนเสื้อขาวเนี่ยในการแบบเอาของมาเติมด้วยนี่นะ คนเสื้อขาวก็จะวิ่งไปเอา item ทั้งสองอย่างเนี่ยนะคะ ให้ครบ ถ้าหากว่าคนงาน Lumberjack นะคะ หรือว่าคนตัดไม้เนี่ย มีเพียงพอเขาก็จะ เอาตัดไม้เนี่ย แล้วก็มาช่วย อ่า เห็นไหม ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เดินจะเดินมานะคะ ทีนี้ความยากนิดนึงของ windmill คือมันต้องวางไกลกับตัวอื่นนะคะ สามบล็อก เห็นไหมสังเกตไหมว่ามันมีความห่างนี่ สอง สาม แล้วตันก็เว้นเป็นอันนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าทำไม อันไหนจะเสร็จก่อน อันนี้ อ่า เห็นไหม พอเมื่อกี้คนเสื้อขาวเนี่ยเอาของมาครบแล้ว เขาก็จะนับเวลาถอยหลัง cooldown ซึ่งมันเป็นสีเขียว อะไรก็ตามที่นับถอยหลังแล้วเป็นสีเขียว ความหมายคือ เขาสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วเต็มประสิทธิภาพที่สุดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็รอนะคะ รอเวลา พอเขาทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะได้ออกมาเป็น sugar นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะถือไอตัวถุงน้ำตาลออกมานะคะ สีเขียวๆ อ่า เดี๋ยวรอดู รอดู เสร็จยัง เสร็จแล้วนี่เห็นไหม วิ่งเอาออกมาแล้ว เอาออกมาไว้ที่ไหน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาเก็บที่นี่ค่ะ Storehouse นะคะ นี่ แล้วตอนนี้นะคะ เรามี sugar ครบ สิบ ชิ้นแล้ว เราก็จะได้เอาส่งออกไปขายแล้วนะคะ ก็จะได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะ อ่า โอเค ขายแล้วนะ อันนี้นะคะที่เห็นน่ะ ตันยังไม่ได้กดเนาะ เพราะว่าตันใช้ auto sell นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากรู้ว่า auto sell ทำยังไงอ่ะ ต้องอย่าลืมคอมเมนต์นะ คอมเมนต์ใต้ล่างด้วย รอบหน้าจะได้ทำคลิปมาเพิ่มนะคะ เบื้องต้นคร่าวๆนะ อย่าลืมว่าถ้าทำ sugar อย่างแรกคือ มีบ้านของ farmer นะคะ farmhouse ชื่อ farmhouse มี lumberjack นะคะ หรือว่าคนตัดไม้ อ่ะ ได้ตังค์มาแล้ว เอ้ หลังจากนั้นมี silo silo เขาให้มาต้นเกมอยู่แล้ว อันนี้ตันมีสองอัน เพราะว่า อยากจะเก็บมันไว้เยอะๆนะคะ แล้วก็ตัว Builder House เขามีมาให้อยู่แล้วหนึ่งหลัง นอกจากนี้เราต้องมี Windmill นะคะ Windmill เอาไว้ผลิตตัว sugar นะคะ ถ้าหากว่าเริ่มเริ่มแรกๆเนี่ย ตังไม่ค่อยมี ให้ทำทีละหนึ่งไปก่อน ค่อยๆขยับไป ถ้าอะไรที่ติดขัดไม่พอ ค่อยขยับเพิ่มขึ้นนะคะ อันเนี้ยโซนตรงเนี้ยที่ให้ดูอยู่นะคะ จะเป็นโซนผลิตน้ำมันนะคะ จะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราอ่ะส่งของไปขายอ่ะ มันต้องใช้น้ำมันเนาะ เพราะมันมีรถขับออกไป อ่ะมาให้ดู เวลาเรากดขายนะคะ กดที่รถ กดขายแบบ manual นะ กดขายแบบใช้มือกด กดที่รถ เสร็จแล้วกด sell ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูเรามีอะไรจะขายบ้าง อ่ะ อย่างเช่น sugar cane สิบ ชิ้น เราจะขายได้เงินแค่ สี่พัน เองอะเราก็ใช้น้ำมัน หนึ่ง แกลลอนนะคะ Energy นี่ถูกอ่ะ พันห้าร้อย ได้ต้องใช้น้ำมัน หนึ่ง แกลลอนนะคะ ทีนี้เห็นตรงนาฬิกาไหมคะ นาฬิกาอันแรกเนี่ย ตอนนี้ตันตั้งเมืองอยู่ที่แบกแดดนะคะ เพราะว่า location ตันว่ามันดีสำหรับณเวลานั้นที่เข้ามาเลือกที่นะคะ ลองดูว่าชอบที่ประมาณไหน ตันแนะนำว่าเป็น forest นะคะ พยายามเลือกที่ใกล้ๆเมือง อ่า ยิ่งใกล้เมือง ระยะเวลาที่เราจะส่งของไปขายอ่ะ มันก็จะยิ่งใช้เวลาน้อยลงนะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยเนี่ย ยี่สิบเจ็ด วินาที เราก็จะได้เงินกลับมาแล้ว ถ้าเป็นน้ำมันถังสีแดงที่เราเอาไว้ใช้ในการแบบให้รถออกไปส่งของเนี่ย เราขาย สิบ แกลลอนเนี่ยได้ หมื่นสี่พันห้าร้อย บางคนบอกว่า เอ้ย เกมเริ่มต้นมา ตังไม่มี เอาน้ำมันไปขาย อย่าพึ่งนะคะ ลองคำนวณดูก่อน เริ่มเกมเนี่ยเขาให้เรามา สี่สิบ แกลลอนใช่ไหม ถ้าเราหารด้วย เจ็ด เจ็ด ก็คือจำนวนครั้งที่เราต้องเอาน้ำตาลส่งไปขาย เราถึงจะได้ point ครบ หนึ่งพัน เนี่ย เราจะสามารถเล่นได้แค่ ห้า วันเองนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะวางแผนเก็บเหรียญทาวให้ได้ทุกวันเนี่ย หลังจากขาย sugar แล้วนะคะ เก็บเงินเอาไว้สร้าง ตัวผลิตน้ำมันต่อเนาะ อย่างอย่างตอนนี้ตามีเงิน สองแสนแปดหมื่น เนี่ย ถ้ามีประมาณนี้ก็เพียงพอที่จะมาสร้างอาณาจักรตรงนี้เพิ่มละ อาณาจักรสร้างน้ำมันนะคะ ถ้าหากว่าใครที่แบบอยากลองเล่นดูนะคะ แล้วก็ลองเก็บตัว Town Coin อ่ะสักห้าวันแรกดูว่ามันหนักหนาไหมเสียเวลามากไหมนะคะ ก็ลองดูกันก่อนได้นะคะ ไอ้สร้าง sugar เนี่ยไม่ยากเลยนี่เห็นไหมเราต้องวางแผนจัดการให้มันดีๆนะคะสำหรับเกมนี้แล้วมันเพลินมากทุกคนมันเป็นเกมที่ดูดชีวิตมากถ้าหากว่าใครเคยเล่นเกม Facebook อะที่ชื่อว่า Farmville อะจะรู้ซึ้งเลยว่าแบบมันติดยังไงนะคะ ตอนแรกๆที่ลองมาเล่นเกมนี้คิดว่าโอเคฉันฉันจะเล่นแป๊บเดียวนะคะ สุดท้ายทุกคนจะแบบติดหนึบนะคะ ผ่านมาดูนาฬิกาอีกทีคือจะเช้าแล้วนะคะ แล้วก็ปัญหาของทุกๆคนนะคะ ที่เล่นเกมนี้คือทุบทิ้งเมืองบ่อยมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโลกข้างนอกกันบ้างนะคะกดตรงนี้ นี่เห็นไหม ไอ้หมุดแดงๆเนี่ยก็คือที่ตาลอยู่นะคะทำไมถึงเลือกตรงนี้นี่เห็นไหมเขามีรถ วิ่งอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็นี่เป็นเมือง เมืองแบกแดดนะคะ ถ้านับตรงบล็อกเนี่ย ตันห่างจากแบกแดดอะแค่สามบล็อกเอง เพราะฉะนั้นมันใกล้นะคะ แล้วก็เสียน้ำมันไม่เยอะด้วยแค่แกลลอนเดียว แล้วก็ใช้เวลาในการที่เอาของไปส่งแค่ ยี่สิบเจ็ด วินาทีก็ได้เงินแล้วนะคะ มันมีเมืองอื่นอีกเยอะแยะมากมาย อ่า แล้วก็เห็นพื้นที่แบบดูแห้งแล้งตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็น desert นะคะ หรือว่าอ่าทะเลทราย ทะเลทรายไม่ค่อยเหมาะกับการทำเกษตรหรือแบบอะไรเลยนะคะ แต่มันเหมาะกับการเขาเรียกอะไรปั๊มน้ำมันนะเขาเรียกอะไรสูบน้ำมันขึ้นมา แต่ตาน่ะเป็นเลือกริมๆนี่เห็นปะ ก็คือเป็นตัว forest นะคะ อ่า แบบนี้เขียวๆ ทีนี้มันมี plain ก็คือมันมันเหมาะกับแบบเหมือนทำเขาเรียกอะไรเลี้ยงสัตว์ อืม แล้วก็จะมีสีขาวๆนี่คือไอซ์นะคะ ก็โซนแบบเย็นเยือกๆก็มันไม่สามารถตั้งรกรากตรงนั้นได้นะคะ ตรงทึบๆเทาๆ ตรงนี้คือ mountain นะคะ หรือว่าภูเขา ไอ้ขอบสีฟ้าอันนี้ แล้วก็มีขอบสีขาวเนี่ยเขาคือ ocean นะคะ หรือว่ามหาสมุทร นอกจากมหาสมุทรในโลกเราก็จะมีพวกแม่น้ำด้วยใช่ไหม พวกแม่น้ำจะเป็นขอบสีน้ำตาลนะคะ แบบนี้ ก็แนะนำว่าถ้าเริ่มเริ่มเล่นครั้งแรกนะคะ อยากจะเล่นแบบง่ายๆ แนะนำว่าให้เลือกที่ใกล้เมืองและเป็น forest จะง่ายสุด ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ของแต่ละคน อันนี้แค่แนะนำเฉยๆ ทุกคนอาจจะมีวิธีการเล่นที่ไม่เหมือนกันนะคะ หรือว่าใครชอบเล่นอะไรยังไงมันมันก็ไม่เหมือนกันเนาะก็นานาจิตตังแล้วแต่ทุกคนนะคะ จะเล่นยังไง อันนี้คือ เป็นวิธีหนึ่งนะคะที่ตันชอบแล้วก็เล่นก็เลยมาแบ่งปันว่าโอเคตันเล่นแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครเล่นแบบไหนไปอยู่เมืองตรงไหนก็มาแบ่งปันกันได้นะคะ คอมเมนต์ได้ด้านล่างเลย แล้วก็ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่มีตัว Account ของ GALA นะคะ ยังไม่เคยลองเล่น TOWNSTAR เห็นแล้วมันน่าเล่นจังเลยนะคะ ก็สามารถที่จะไปสมัครตัว Account ของ GALA ได้ฟรีนะคะ ฟรีไม่เสียตังค์นะคะ สมัครยังไงกดลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ อยู่ที่ช่องรายละเอียดด้านล่างนะคะ มีลิงก์อยู่นะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ ref code ให้ด้วยนะ จะได้มาเล่นด้วยกันเนาะ เผื่ออนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาอาจจะปรับให้แบบเราสามารถที่จะเปิดเมืองเจอกันเล่นกันได้นะคะ ก็ใส่ ref เป็นเพื่อนกันไว้ก่อนนะคะ เป็นไงเมืองดูวุ่นวายไหม ตอนนี้คือต้นไม้ก็ค่อนข้างจะโกรนพอตัว <laughs> ก็บริหารจัดการกันดูถ้าหากว่าอะไรที่มัน มีไม่พอดูแล้วคนมันขาดตรงนั้นตรงนี้เราก็สร้างนะคะ สร้างเพิ่มเนาะ ก็ลองดูให้มันพอประมาณกับเงินของเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราสร้างไปเนี่ย สมมติอย่างบ่อน้ำอะทำลายอะเราได้ ห้าพัน ใช่ไหม แต่สร้างใหม่มัน สองหมื่นอะมันต้องใช้งบประมาณทุกอย่างเลย แล้วถ้าเราสร้างผิดกฎอะไรผิดไป ก็คือ <laughs> ถ้าจะแก้จะ remove ก็มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าหากว่าถูกใจสนุกชอบนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์
นี่นะคะตัวยูนิฟอร์ม รอบนี้เราสามารถขายตัวเสื้อเนี่ยได้ราคาแพงมากนะคะ ก็เลยเลือกทำ